เราต้องมายำรวมมิตรกันว่าวันนี้พี่พิเชฐจะมาพูดอะไรนะคะพี่เชิญค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ รู้สึกทำไมวันนี้มันคึกคักเป็นพิเศษ เสียงนกหวีดเสียงมือตบเสียงตบมือ แล้วหน้าตาแต่ละคนแต่ละท่านละยิ้มแย้มแจ่มใสเหลือเกิน อ๋อครับครับ ก็ข่าวดีเกิดขึ้นเสมอ นะครับ จริงๆแล้วข่าวดีของเราเนี่ยท่ามกลางข่าวร้ายที่เราก็เสียใจนะ พี่น้องภาคเหนือทราบว่าเสียชีวิตไปแล้วคนหนึ่งจากแผ่นดินไหว ก็ไม่อยากจะให้เกิดหรอกนะแต่ก็แปลกนะครับ แต่แปลกว่า มันมีคำทำนาย แล้วคำทำนายเนี่ยหลายคนทำนายคล้ายๆกัน ผมเชื่อว่าพี่น้องส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่ไม่ค่อยเชื่อ คำทำนายสักเท่าไหร่ ผมก็ไม่ค่อยเชื่อ แต่ว่า ทำไมของหลวงปู่แห่งเทือกเขาตะนาวศรีเคยได้ยินไหมครับ ที่คุณทรนงศรีเชื้อ อัดเทป YouTube แล้วเผยแพร่ ไปตรงกับของ ET ET จากพม่า แล้วนักวิชาการก็โต้แย้ง ไปไปมามาพี่น้องครับนักวิชาการแพ้หมอดู ET แพ้คำทำนายหลวงปู่ซึ่งหลวงปู่ที่ว่านี้ มาถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครทราบนอกเหนือจากคุณธนรงค์ศรีเชื้อว่าไปเจอท่านโดยบังเอิญขับรถผ่านไปเห็นพระองค์หนึ่งหลายครั้ง คือท่านก็เดินอยู่แถวริมถนนกลับมาก็เดินอยู่อีก 4-5 ครั้งก็ในที่สุดก็แวะแล้วก็ไปถามแล้วก็ได้คุยกัน สนทนากันหลวงปู่ก็แทนที่จะพูดถึงเรื่องที่คิดว่าถามว่าท่านอยู่วัดไหนท่านทำอะไรหลวงปู่ไม่สนใจหลวงปู่ว่ากูอยากจะพูดกับมึงอยากจะบอกมึงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านในเมืองเวลาเนี้ย ระวังนะ ผมเอาสั้นๆว่าเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่5พี่น้องครับเป็นวันมงคลวันมหามงคลที่พวกเราได้ร่วมกันเฉลิมฉลอง และวันนั้นมีปรากฏการณ์พิเศษถ่ายรูปกันโอ้โหเอ๊ะทำไมทิศตะวันออก มีแสงที่เหมือนกับแสงดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าแต่มันเป็นตอนเย็นน่ะ ตอนเย็นที่พลบค่ำ นะแล้วสวยงามมาก พี่น้อง หลังจากเดินกันเสร็จปรากฏว่าหลังจาก เฉลิมฉลอง ก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวที่เชียงรายและจังหวัดอื่นๆในภาคเหนือ พี่น้องครับ หลวงปู่แห่งเทือกเขาตะนาวศรีบอกว่ากูจะพูดเรื่องการชุมนุมที่ประชาชนกำลังชุมนุมอยู่เวลานี้ แล้วจะบอกมึงบอกว่า ให้รับรู้ไว้ด้วยนะพวกเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยได้ทำลายธรรมชาติเอาเปรียบธรรมชาติมากมายเหลือเกินแล้ว และถึงเวลาที่ธรรมชาติจะต้องเอาคืนบ้างแล้ว แล้วไอ้ที่ว่าธรรมชาติจะเอาคืนเนี่ยนะครับ คุณทรนงก็สงสัยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการชุมนุมท่านก็บอกว่าการชุมนุมครั้งนี้ ในที่สุดแล้วคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน แล้วธรรมชาติที่ว่านี้จะลงโทษ พี่น้องครับจะลงโทษพวกคิดร้ายต่อบ้านต่อเมืองพี่น้องครับแล้วมันเกิดแผ่นดินแยกเกิดแผ่นดินสูบพี่น้อง เราไม่อยากเห็นประชาชนสูญเสีย แต่ผมก็สงสัยว่าทำไมมันบังเอิญตรงกันเหลือเกินคำทำนายของหลวงปู่แห่งเทือกเขาตะนาวศรีกับ ET จากพม่า เมื่อ ET ทำนายเสร็จพี่น้องนักวิชาการก็ออกมาตอบโต้บอกเป็นไปไม่ได้ เพราะรอยเลื่อนในประเทศไทยมันมีรอยเลื่อนใหญ่อยู่9แห่ง แล้วทางภาคเหนือเนี่ยมันไม่ใช่รอยเลื่อนใหญ่รอยเลื่อนใหญ่มันอยู่ที่ภาคตะวันตกอยู่ที่กาญจนบุรีอยู่ที่อำเภอภูผาอะไรนะทองผาภูมิ ปรากฏว่าวันนี้นักวิชาการต้องรื้อตำรากันใหม่หมดแล้วพี่น้องครับ เพราะรอยเลื่อนมันไม่ได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากรอยเลื่อนที่เขาเรียกว่ารอยเลื่อนที่มีพลัง แต่เป็นรอยเลื่อนระดับตื้นๆไม่กี่เมตรจากผิวดิน และ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นรุนแรงที่สุดในประเทศไทยพี่น้องครับ ผมจำไม่ได้เขาบอกว่ากี่ร้อยปีหรือเป็นพันปีที่ไม่เคยเกิดรุนแรงขนาดนี้ในประเทศไทย ที่พื้นที่แผ่กระจายออกไปมาก แต่ก็แปลกพี่น้องครับ ก็ยังสงสัยอยู่ก็ยังคิดอยู่ว่า เราโชคดีนะ ธรรมชาติลงโทษก็จริงแต่ชีวิตคนเนี่ยยังสูญเสียเนี่ยไม่มาก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ลำบากกันเยอะ 3,000 กว่าครอบครัว คำนวณว่าครอบครัวละ3คนต้องเป็นหมื่นคนพี่น้องครับที่เวลานี้มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยมีปัญหาเรื่องที่กินที่อยู่ พวกเราอยู่ที่นี่อยู่ที่สวนลุมอยู่ที่คปท.อยู่ที่แจ้งวัฒนะยังดีกว่านะครับคนที่เกิด เหตุภัยพิบัติครั้งนี้ พี่น้องนี่คือสิ่งที่ธรรมชาติกำลังบอกอะไรกับเรา ท่ามกลางชัยชนะของประชาชนในทางการเมืองในการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเกิดขึ้นตลอดเวลาทุกวันทุกเวลาพี่น้องครับ วันนี้ คำพิพากษาของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเราก็ได้เห็นข้อกฎหมายเห็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะที่ไปหักล้างหมดผมเองและก็พวกเราหลายคนก็พูดกันตลอดว่ามึงพูดได้ยังไงขอประทานโทษนะครับใช้คำว่ามึงพูดได้ยังไง ว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจวินิจฉัย แล้วถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่วินิจฉัยไม่มีอำนาจแล้วใครจะมีอำนาจวินิจฉัยพูดแบบนี้ได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ และวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยประเด็นแรกเลยว่าศาลมีอำนาจวินิจฉัยตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ อันที่สองพี่น้องครับ บอกว่าถึงแม้ว่าถ้าศาลจะมีอำนาจวินิจฉัยก็วินิจฉัยเกินรัฐธรรมนูญไม่ได้แน่นอน ศาลเขาไม่วินิจฉัยเกินรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลานี้พอบอกปั๊บผิดมาตรา268 267 268ชัดเจนแปลว่าการโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีผิดแล้วนะ พอผิดปั๊บก็มากลับว่านายกต้องพ้นจากตำแหน่งไหมอ้าวพ้นนะครับมาตรา180 181 182นะว่ากันไปทีละมาตรามาตราในที่สุดพี่น้องครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ปรากฏชัดว่ายิ่งลักษณ์และรัฐมนตรีณขณะนั้นพ้นตำแหน่งทุกคน และในคำวินิจฉัยผมมีสิ่งหนึ่งที่พี่น้องที่กำลังทบทวนว่าเฮ้ย เอ๊ะทำไมรัฐบาลนี้หรือพวกนี้มันมักจะมีนิสัยอย่างนี้จริงๆพี่น้องจำได้ไหมครับว่า ถ้าจำไม่ผิดปี 2545 นี่ถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ประมาณเนี้ย44 45 46แต่น่าจะเป็น 45 วันที่ 31 ธันวาคม ปกติ 31 ธันวาคมไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสวันไหนก็ได้เป็นวันหยุดราชการใช่ไม่ใช่ แล้วหยุดกันทั่วโลกใช่ไม่ใช่ แต่ปรากฏว่าวันนั้นเป็นวันพิเศษของประเทศไทย นายทักษิณชินวัตรใช่ไหมครับประกาศให้เป็นวันเปิดทำการแน่แล้วหยอดคำหวานบอกว่าเพื่อจะให้หยุดตั้งแต่วันที่1ยาวไปเลยจนถึงวันที่10มันว่างั้นโอ้โหหยุดยาวเลยประเทศไทยคนดีใจหารู้ไหมว่า วันที่31มันหลอกคนไทยทั้งประเทศ โอนที่ดินให้เมียมัน ราคา 2,000 กว่าล้านมันโอนไป700 ล้าน ยังไม่ทันได้ขายอะไรเลยแค่ซื้อมาเฉยๆมันกำไรเกือบ 2,000 ล้านแล้วพี่น้อง 1,300 1,400 ล้าน แล้วพอตอนมันไปขายมันก็กำไรอีกเท่าตัวรวมๆแล้วเฉพาะที่ดินแปลงนี้ไม่ต้องสร้างอะไรเลยมันซื้อเสร็จมันขายมันรวยเกือบ 5,000 ล้าน เอากับมันดิ พี่น้องและวันนี้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ มีเรื่องหนึ่งน่าสนใจ ปรากฏมันมีเอกสารอยู่ฉบับหนึ่ง โชคดีที่คุณถวิลเปลี่ยนสีเนี่ยพอได้รับคำสั่งแกเก็บหนังสือฉบับนี้ไว้ เก็บไว้ตั้งแต่ปี 2554 นะครับไอ้ทักษิณในปี 45 ไอ้ยิ่งลักษณ์ปี 54 ผ่านมา 10 ปี พี่น้องดูสันดานของตระกูลพวกนี้ วันที่ 4 กันยายนปี 54 หลังจากนางดอกไม้เป็นนายกรัฐมนตรี มันก็มีคำสั่งขอตัวใช้คำแบบสุภาพมากโอ้ดูดีพี่น้องครับขอตัวมาช่วยราชการเนื่องจากท่านเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ จึงอยากจะให้มาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฝ่ายข้าราชการพลเรือนแน่ว่างั้น ลงวันที่ 4 กันยายน คุณทวินถ่ายไว้ เก็บไว้เรียบร้อยเลย พอมาขึ้นศาลมันเอาหนังสือฉบับนี้มันบอกว่าวันที่5เฮ้ย วันที่5ได้ไงก็หนังสือตอนได้รับเมื่อ4 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้ว มันวันที่4นี่นะก็ส่งให้ศาลดูศาลก็ถามละเอียดเลยทีนี้ ปรากฏว่าพี่น้องครับวันที่4กันยายนที่คุณถวิลถ่ายเอกสารไว้เป็นวันอาทิตย์ ผมก็สงสัยว่าตระกูลนี้มันเป็นยังไง มันชอบเอาวันหยุดราชการเป็นวันทำการตลอดเลย ไอ้พี่มันเอาวันที่31ธันวาไอ้น้องมันเอาวันอาทิตย์แต่เวลาราชการมึงเสือกเป็นวันหยุดไปว5โฟร์ซีซั่นเว้ย มันแปลกนะ วันราชการเสือกไม่ทำงานไปสภาเขาเขียนว่าเลื่อน มันบอกอ๋อเลื่อนเหรอเดินกลับ ดีที่คนขับรถไม่บอกท่านนายกนั่นไม่ได้ว่าเลื่อนสภานะสภาเขาไม่ได้นั่นประตูเลื่อนเฉยๆนะไม่ต้องกลับก็ได้แบบ พอไปถึงมันกลับแล้วเห็นคำว่าเลื่อน พี่น้องครับ พฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่ผมก็ดูเอ๊ะมันยังไง นะตระกูลพวกนี้มันดูแปลกๆแต่ว่าไอ้ความแปลกตรงนี้นะครับเราก็มานะเรามาวินิจฉัยว่ามาวิเคราะห์กันไปเรื่อยๆเท่านั้นเองแต่ผลของคำวินิจฉัยวันนี้พี่น้อง วันนี้ที่ผมเรียนกับพี่น้องว่าเราได้รับชัยชนะเพิ่มทีละขั้นทีละขั้น ตลอดระยะเวลาของการต่อสู้ผ่านมา8 เดือน8 เดือนกว่าแล้ว สำหรับพี่น้องที่อยู่กันที่นี่ บางคนอยู่ทุกวัน บางคนกลับไปบ้านบ้าง บางคนมีธุระก็ ไปทำธุระเสียหน่อยแล้วก็กลับมาอีก พี่น้องครับ ผมเองผมยังสู้ยังไม่อยู่มากเท่าพี่น้องเลย ผมยังไปไปมามาไปสงขลาบ้างไปโคราชบ้างไปนู่นไปนี่บ้าง พรุ่งนี้ก็ต้องไปโคราชอีกแล้วมะรืนก็ต้องไปปราศัยที่พิมายนะครับ แต่พี่น้องก็อยู่ร่วมกันต่อสู้ตลอดเวลา จากการต่อสู้อย่างมีน้ำอดน้ำทนพี่น้องครับ และวันนี้กับนันทุเทพพี่น้องเราหลายคนก็ไปร่วมกันเดิน7 กิโลครึ่งอีก นะครับก็ได้รับการต้อนรับจากมวลมหาประชาชนมากมายเหลือเกิน ทุกคนก็รอความหวังว่าเมื่อไหร่นางดอกไม้นี้จะไปเสียทีหนึ่ง และวันนี้ คำวินิจฉัยก็ชัดเจนว่าเธอจะไม่มีคำข้อแก้ตัวใดๆของการดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปแล้ว พร้อมๆกับคณะรัฐมนตรีในชุดที่มันเซ็นคำสั่งโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสี แต่ยังดันทุลังนะพี่น้อง พอศาลมีคำสั่ง ปรากฏว่าเกิดปรากฏการณ์สองอย่างรวดเร็วทันใจเลย ข่าว SMS มาทันทีเลย ว่าไม่รู้นายพงเทพหรือนายวราเทพ ของพวกมันเทพของพวกมันเนี่ยนะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าคณะรัฐมนตรีได้ประชุมกันแล้วไม่รู้ประชุมตอนไหน วิธีการโกหกของมันเนี่ยหน้าด้านๆตลอดเลยพอศาลวินิจฉัยปั๊บมันบอกประชุมแล้ว ประชุมมีมติว่าให้นายนิวัฒน์ธรรมรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการถามว่าที่มึงประชุมมึงมีอำนาจอะไรประชุมให้ไอ้ธรรมนิวัฒน์ธรรมรงเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีฮะ มีอำนาจอะไร แค่นั้นยังไม่พอพี่น้องครับ ปรากฏว่านางดอกไม้ก็ออกทีวีหน้าสลอนเลยเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหม ออกทีวีหน้าสลอน ออกมาบอกว่า โอ้ ที่ผ่านมาดิฉันตั้งใจเหลือเกินนี่พูดถึงมาเลยนางดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ดอกงิ้วดอกอะไรแน่ ดอกงิ้วนะไม่ใช่ดอกไม้นะ ไม่ใช่ดอกไม้มีสีแน่นอน ไม่ใช่ดอกส้มนะ โอเค <laughs> ดอกอะไรก็เรียกกันนะไม่ดอก ปรากฏว่า นางดอกงิ้วนี่ก็โอดครวญเลยนะครับ พร้อมกับหน้าตายิ้มเยาะยิ้มเยาะนิดหน่อยนะ ว่า ตั้งใจที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน เสียดายเหลือเกินว่ามาถึงวันนี้โอกาสจะรับใช้พี่น้องได้หมดสิ้นไปเสียแล้ว <laughs> ไม่รู้มันพูดหรือเปล่านะ <laughs> แต่ว่าออกมาโอดครวญในลักษณะทำนองนี้นะครับ ว่าเสียดายเสียใจ ที่ไม่ได้มีโอกาสทำหน้าที่รับใช้พี่น้องประชาชนต่อไปข้างหลังก็มีคำถามว่ารับใช้ตอนไหนเห็นมึงแต่เดินทางไปต่างประเทศตลอดเวลาเลย ในสภาเนี่ยพี่น้อง คนเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นฝ่ายบริหารไม่ได้แปลว่ามึงนั่งแต่ทำเนียบรัฐบาลหรือมึงไปแต่เมืองนอกมึงต้องไปสภาเพื่อไปชี้แจงการบริหารราชการแผ่นดิน